สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดินหินทรายนะคะ มาฝากเด็กๆกันเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยนะคะว่าดินหินทรายนะคะเป็นอย่างไรเนาะ Soil คือดิน Rock คือหิน Sand คือทรายนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ลองสังเกตลักษณะของดินหินทรายดูนะคะว่าเป็นอย่างไร ลักษณะของดินนะคะ มีสีน้ำตาลและดำคล้ายแป้ง เนื้อละเอียดนุ่มค่ะ ประเภทของดินแบ่งออกเป็น 3 ประเภทคือ 1. ดินเหนียว 2. ดินร่วน 3. ดินทรายค่ะ ดินเหนียวนะคะ ดินมีสีดำหรือสีดำปนน้ำตาล เนื้อดินแน่น น้ำซึมผ่านได้ยาก อุ้มน้ำได้ดี เวลาโดนน้ำจะยืดหยุ่นและเหนียวมากค่ะ ดินร่วนนะคะ เนื้อดินเป็นดินผสมนะคะ ค่อนข้างละเอียด ร่วนซุย และนุ่มมือ ระบายน้ำได้ระดับปานกลาง เหมาะแก่การเพาะปลูกค่ะ ดินทรายนะคะ มีสีน้ำตาลปนแดง เนื้อดินหยาบ ไม่กักเก็บน้ำ น้ำไหลผ่านได้เร็ว มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างต่ำค่ะ ภาพนี้นะคะจะเป็นกระบวนการเกิดดินค่ะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะ ลองสังเกตลักษณะของหินค่ะ ลักษณะของหินนะคะ มีสีเทา ขาว น้ำตาล และดำ รูปทรงไม่แน่นอน เป็นก้อนเนื้อแข็งค่ะ หินนะคะคือมวลของแข็งที่ประกอบขึ้นด้วยแร่ชนิดเดียวกัน หรือหลายชนิดรวมกันจะอยู่ตามธรรมชาติค่ะ ประเภทของหินนะคะ จะมีหินกรวด หินแกลบ หินเกล็ดค่ะ หินแปร หินอัคนี หินตะกอนค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะที่คุณครูนะคะ หามาให้เด็กๆได้รู้จักกันค่ะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะ ลองสังเกตลักษณะของทรายดูค่ะว่าเป็นอย่างไร ลักษณะของทรายนะคะ มีสีน้ำตาลอ่อน สีเนื้อหรือสีขาวค่ะ เป็นเม็ดหยาบกว่าดิน ไม่อุ้มน้ำค่ะ ลักษณะของทรายนะคะ ทรายเป็นดินที่เกาะตัวกันไม่แน่นค่ะ ระบายน้ำและอากาศได้ดีมาก อุ้มน้ำได้น้อย พังทลายง่าย มีการระบายน้ำและถ่ายเทอากาศได้ดีมาก มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ เพราะความสามารถในการจับยึดธาตุนะคะ อาหารนะมีน้อยมากนะคะ พืชที่ขึ้นอยู่ในบริเวณดินทรายจึงมักขาดน้ำและธาตุอาหารได้ง่ายค่ะ ประเภทของทรายนะคะ ก็จะมีทรายหยาบ ทรายละเอียด แล้วก็ทรายถมค่ะ อันนี้ก็เป็นนะคะหน่วยดินหินทรายนะคะ ความรู้เกี่ยวกับดินหินทรายนะคะ ที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆเนาะและพบกันใหม่นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ